วันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประธานมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ โปรดให้หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา และพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิมลฉัตร อดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ เนื่องในโอกาสวันประสูติปีที่ 101 ณ พระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงงานในมูลนิธิเป็นเวลานานกว่า 10 ปี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงรับเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมา โดยมูลนิธิยังมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชน ด้วยการให้ทุนการศึกษา อบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ทุกอำเภอ ทุกสังกัด ทุกระดับการศึกษาทั่วประเทศ ปีละประมาณ 3,000 ทุน